All we got is time. So stay.
ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับปริศติดพระอีกเช่นเคยนะพี่นะ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญเจริญพรบนนะครับ ของหลวงพ่อสมบุญวัดลำพันบอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่ปริศเองก็ได้มาสามกล่องแบบนี้นะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญเจริญพรบนของหลวงพ่อสมบุญจะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่ อันนี้ได้ข่าวมาว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์บิ๊กบางใหญ่ด้วยนะครับ มา ในเหรียญนี้นะครับ เหรียญแรกนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในเหรียญนี้ปริศได้มาจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะ เป็นรายการยอดนิยมนะพี่ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ เออ นี่ซองแตกแล้วนะ อ่า ซึ่งเขาจะมีตัวเลขบอกมานะครับ อย่างเงี้ยเป็นรายการที่ หนึ่งสองห้า นะครับ แต่ว่าปริศไม่ได้มีใบรายการเนาะ แต่ว่าถ้าดูแบบนี้ก็จะรู้นะครับว่านี่คือทองแดงรมดำนะครับ เออ เห็นหลายๆรุ่นนะครับ เขาจะติดสติกเกอร์บอก อ่า บอกเนื้อมาเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีนะ ในกล่องที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นงานลงยาจีวรนะครับ แล้วก็จะเป็นทรงไข่ขอบเรียบนะ เออ ใบรายการเขาจะบอกว่าเป็นรายการที่ หนึ่งสองสอง นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนนะพี่นะ เนื้อมหาชนวนลงยาจีวรนะครับ ในกล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ อันนี้คืองานหน้ากากนะครับ น่าจะเป็นหน้ากากเงินนะพี่นะ เขาจะเป็นรายการที่ เก้าสิบแปด นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เน่ ถ้าเกิดว่าพี่ไปเจอลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อมหาชนวนนะพี่นะ เป็นงานลงยาแดงแล้วก็งานหน้ากากเงินนะครับ นี่ รายการที่ เก้าสิบแปด นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันก่อนนะครับ หลวงพ่อสมบุญนะครับ เออ ในเหรียญนี้นะครับ ปริศได้มาก็จะเป็นหมายเลข สิบหก นะครับ จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นพิมพ์ขอบเรียบนะครับ แล้วก็หลวงพ่อจะเป็นครึ่งองค์หรือว่าครึ่งตัวนะครับ อ่า แววตานะครับ สวยคมชัดชัดเจนนะครับ เป็นลืมตานะพี่นะ นี่ จมูกสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหน้าก็จะมีตอก เอ่อ ลอพบนะครับ ลำพันบอง อะไรประมาณนี้นะครับ วัดนะครับ เป็นตอกโค้ดวัดเนาะ แล้วก็หลวงปู่ แล้วก็หลวงพ่อนะครับ เป็นพิมพ์ลืมตานะพี่นะ นี่ แววตาสวยคมชัดชัดเจนนะครับ นี่นะ จมูกสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ แบบนี้นะครับ อือหือ ผิวเนื้อมหาชนวนสวยมากนะพี่ จะออกม่วงๆชมพูชมพูนะครับ ได้หมายเลขสิบหกนะครับ หลวงพ่อสมบุญปิยธมฺโมนะครับ นี่นะ เออ จังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่ เหรียญเจริญพรบนนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีสองพิมพ์นะพี่ เท่าที่ประดิษฐ์เห็นจะมีพิมพ์ที่เป็นขอบเรียบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์ขอบป้องอ้อยนะครับ อ่า นะ มา ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้โห นะครับ ในเหรียญนี้นะครับ ของประดิษฐ์ได้มาจะเป็นหลังยันเงานะครับ ถือว่าเป็นรายการพิเศษหรือว่ารายการหายากเนาะ อ่า ในสายงานแบบนี้นะครับ ในสายงานพระนะครับ ถ้าเป็นหลังยันเงาถือว่าเป็นรายการพิเศษเนาะ นี่เมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยยันนะพี่ แล้วก็วัดลำพันบองนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุพรรณบุรีนะครับ ต่อคำว่ามชชัดเจนนะพี่ อันนี้คือเนื้อมหาชนวนนะครับ มา ในองค์ที่สองนะครับ อันนี้มาดูทองแดงรมดำกันนะครับ เออ จะเป็นขอบเรียบนะครับ นี่นะครับ แววตาสวยคมชัดชัดเจนนะครับ นี่ผิวเนื้อทองแดงรมดำสวยมากนะพี่ นี่นะ อ่า โอ้โห สวยมากสวยสวยนะครับ หลวงพ่อสมบุญปิยธมฺโมนะครับ นี่นะ แล้วก็อันนี้ตรงห่วงนะครับ จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ขวางๆแบบนี้นะ เดี๋ยวรีบดูก่อน เหรียญนี้มี มีไหมเอ่ย อ่า มีเหมือนกันนะ เออ สวยมากนะพี่นะ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ถือว่าเป็นรายการเนื้อล่างๆที่ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาสูงพิเศษนะ สำหรับเนื้อทองแดงรมดำเนาะ ได้หมายเลข ห้าสองศูนย์ นะครับ นี่ เมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยยันเป็นยันนิสิงเหเนาะ แบบนี้เนาะ มชนะครับ อ๋อ เป็นเนื้อมชนะครับ คือเนื้อมหาชนวนลมดำนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เออ ปกติเขาจะใช้เนื้อทองแดงนะพี่นะ นำมาลมดำแล้วก็จะเป็นรายการล่างๆเนาะ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่ผลิตได้มาจะเป็นนำเนื้อมหาชนวนมาลมดำนะครับ เออ แปลกดีเนาะ นี่นะครับ เนื้อมหาชนวนนะพี่ ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ สำหรับรายการนี้นะ เออ นี่สวยๆนะครับ อื้อหือ ส่วนองค์ที่สามนะครับ ที่ได้มา อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ แต่ว่าจะเป็นงานคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับ เรามาส่องดูความสวยงามของเนื้อสีกันนะครับ นี่ อันนี้คือความสวยงามของงานลงยานะครับ ลงยาได้แบบว่าสวยสดงดงามมากนะพี่นะ ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย บางรุ่นนี่ฟองอากาศเต็มเลยนะครับ นี่นะ สำหรับรายการนี้ฟองอากาศไม่มีนะครับ งานลงยาสวยมากเนาะ ก็ได้ข่าวว่าจะเป็นงานลงยาของโรงงาน อ่า เจ๊สาวนะครับ ก็จะเป็นโรงงานเดียวกันที่ทำของ อ่า ของคุณป๋องสุพรรณ หรือว่าทีมงาน พี เอส จี เอ ทีมงาน เอ ซี ไอ นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้โรงงานนี้นะครับ สมงคลศิลป์เนาะ ถ้าปริศจำไม่ผิดนะครับ ส่วนงานหน้ากากนะครับที่รู้มาจะเป็นงานหน้ากากเงินนะครับ นี่นะ เออสวยคมชัดชัดเจนนะครับ รอยย่นรอยประสบการณ์ต่างๆชัดมากนะพี่ นี่สวยงามจริงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะเป็นเหรียญเจริญพรบนด้วยนะครับ หลวงพ่อสมบุญนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนชัดเจนนะพี่นะเอกลักษณ์ของเขานะครับตรงกลางจะออกม่วงๆชมพูชมพูนะครับแล้วก็ขอบด้านข้างจะออกเป็นแบบ เนื้อแบบทองทองแบบนี้นะครับเหลืองๆแบบนี้นะ อ่าหลายรุ่นนะครับ สำหรับทีมงานนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่เนื้อมหาชนวนนะ นี่ แล้วก็จะ ได้หมายเลข เก้าสิบสองนะครับสำหรับเหรียญนี้หมายเลขเก้าสิบสองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นงานหน้ากากเงินนะครับอันนี้น่าจะจัดสร้างน้อยนะขอเดาว่าน่าจะประมาณเก้าสิบเก้าองค์หรือว่าเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ต่อคำว่าชองอนะครับอันนี้ก็คือเนื้อชนวนหน้ากากเงินนะครับ นี่ชองอนะครับชนวนหน้ากากเงิน บางรุ่นเขาจะตอกชอช้างฝั่งนี้งองูฝั่งนี้นะครับ อ่าแต่ว่ารุ่นนี้เขาตอก อ่าติดกันนะครับ <laughs> กลายเป็นอ่านว่าชงนะครับ ชองอเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินนะพี่นะ นี่ เออ สวยมากนะครับนี่อันนี้คืองานจีวรเนาะ งานลงยาจีวรนะครับสวยมากเห็นไหมเอ่ย ละเอียดยิบเลยนะครับ ลวดลายของจีวรนะครับสังกตินะ อันนี้ก็จะอยู่ที่เอกลักษณ์ของแต่ละคนนะครับในการจัดสร้างเนาะ เออ นี่สวยจริงๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญเจริญพรบนนะครับของหลวงพ่อสมบุญปิยธมฺโมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิที่ดังมากๆแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะ อ่านี่ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับลองศึกษาประวัติของท่านได้เนาะก็หาใน YouTube หรือว่าใน Google นะครับลอง search ดูนะพี่นะ แล้วก็ไปศึกษาประวัติของท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะสวัสดีครับ นี่สวย